พระเรวตเถระ ผู้หนีพิธีวิวาห์เพื่อบรรลุอรหัตผล ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าว่า เมื่อพระสารีบุตรออกบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว น้องทั้งหญิงและชายของท่าน อันได้แก่น้องสาวสามคน ชื่อ จาลา อุปจาลา ศรีสุปจาลา และน้องชายสองคน ชื่อ จุนทะ อุปเสนะ ต่างก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้ออกบวชตามท่านจนเกือบหมดทุกคน เหลือก็แต่พระเรวตเถระ ซึ่งเป็นน้องชายคนสุดท้องเท่านั้น เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ มารดาของท่านก็เกรงว่าพระสารีบุตรจะชวนน้องชายคนเล็กบวชอีกคน จึงคิดจะผูกเรวตกุมารไว้ให้มั่นด้วยเครื่องผูก คือการครองเรือน จึงจัดแจงให้แต่งงานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ครั้นถึงวันแต่งงาน ญาติญาติต่างพากันมาอวยพรให้คู่บ่าวสาว ญาติทางฝ่ายหญิงได้กล่าวกับเจ้าสาวว่า ขอเจ้าจงเห็นธรรมที่ยายของเจ้าเห็นแล้ว จงมีอายุยืนนานเหมือนยายของเจ้า พอได้ยินเช่นนั้น เรวตกุมารก็เกิดความสงสัยอะไรคือ ธรรมที่ยายของเด็กหญิงผู้ได้ชื่อว่าภรรยาเห็นแล้ว เขาจึงสอบถามญาติทางฝ่ายหญิงว่า ใครคือยายของเด็กหญิง พวกญาติจึงแนะนำให้เขารู้จักผู้เป็นยาย ซึ่งมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว สภาพร่างกายของยายที่เห็นก็คือ ฟันหลุด ผมหงอก หนังเหี่ยว ผิวตกกระ และหลังโกง เมื่อเห็นเช่นนั้น เรวตกุมารจึงถามต่อว่า หญิงที่เขาแต่งงานด้วย ต่อไปจะต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหรือ ได้คำตอบว่า ถ้าอยู่นานไปก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น เรวตกุมารเกิดความรู้สึกสลดใจว่า สรีระนี้แม้ดูงาม แต่ไม่นานนัก ความชราก็จะมากลืนความงามเหล่านั้นเสียหมดสิ้น อุปติสสะพี่ของเราคงเห็นเหตุนี้แล้ว จึงออกบวช เราเองก็ควรจะหนีออกบวชเสียในวันนี้ ในวันนั้นเมื่อพิธีแต่งงานเสร็จแล้ว พวกญาติได้อุ้มเขาขึ้นสู่พาหนะพร้อมกับเจ้าสาว เพื่อพากลับบ้าน พอนั่งไปด้วยได้หน่อยหนึ่ง เขาก็บอกกับญาติว่า ปวดอุจจาระ ขอลงถ่ายอุจจาระ พวกญาติก็หยุดคอย เขาทำดังนี้หลายครั้ง พวกญาติเห็นว่าเขาทำบ่อยๆจึงไม่ได้ระวังรักษาเข้มแข็ง ครั้งสุดท้าย เขาบอกว่าให้ญาติเดินทางนำหน้าไปเรื่อยๆก่อน เสร็จธุระแล้วจะเดินตามไป พอได้โอกาส เขาก็หนีไปยังสำนักของพระภิกษุ พระภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ผู้มีอายุ ท่านประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อม พวกข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านเป็นพระราชโอรสหรือบุตรของอมาตย์ จักให้ท่านบวชได้อย่างไร กระผมเป็นน้องชายของอุปติสสะเรวตกุมารตอบ ก็ใครเล่าคืออุปติสสะ พระภิกษุเกิดความสงสัย ท่านผู้เจริญ ท่านเรียกพี่ชายกับผมว่าสารีบุตร เมื่อกับผมเรียกชื่อเดิมว่าอุปติสสะ พวกท่านจึงไม่รู้จัก เมื่อได้ยินเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่า ถ้ากันนั้นมาเถิด พี่ชายของท่านสั่งไว้แล้วเหมือนกันว่า ถ้าท่านมาขอบวชก็ให้บวชให้ เมื่อบวชแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ส่งข่าวไปบอกพระสารีบุตร ซึ่งได้ทูลลาพระศาสดาว่าจะไปเยี่ยมน้องชาย แต่พระศาสดาทรงขอร้องว่า อย่าเพิ่งไปเลย ให้รออยู่ก่อน ล่วงไปอีก สองถึงสาม วัน พระสารีบุตรทูลลาอีกครั้ง แต่พระศาสดาก็ทรงขอร้องอย่างเดิม แล้วตรัสว่าพระองค์ก็จะเสด็จไปเหมือนกัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะพระศาสดาทรงเห็นด้วยพยานว่า หากพระสารีบุตรเดินทางไปหาน้องชายในตอนนี้ จะเป็นการขัดขวางพระเรวตะในการบรรลุอรหัตผล ส่วนสามเณรเรวตะก็คิดว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ พวกญาติอาจตามมาพบได้ จึงถือบาตรและจีวรเข้าไปในป่าไม้สแกลึกเข้าไปอีก แล้วทำกรรมฐานจนได้บรรลุอรหัตผลในพรรษานั่นเอง เมื่อออกพรรษาแล้ว พระสารีบุตรก็ทูลลาพระศาสดา เพื่อจะไปเยี่ยมน้องชายอีกครั้ง ครั้งนี้พระศาสดาตรัสว่า พระองค์จะเสด็จไปเหมือนกัน โดยได้เสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสาวกเป็นอันมาก ครั้นเมื่อเดินทางไปได้หน่อยหนึ่ง ถึงทางสองแพร่ง พระอานนท์ก็ทูลถามพระศาสดาว่า มีทางอยู่สองทาง ทางหนึ่งอ้อมประมาณหกสิบโยชน์ มีมนุษย์อยู่ตลอดทาง อีกทางหนึ่งตรงประมาณสามสิบโยชน์ เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์ จะเสด็จไปทางใดพระเจ้าข้า สีวลีมากับพวกเราด้วยไม่ใช่หรืออานนท์ มาด้วยพระเจ้าข้า พระอานนท์ตอบ ถ้าสีวลีมาด้วย พวกเราคงไปทางตรงนั่นแหละ ตำนานเล่าว่า ครั้งนั้นพวกเทพเจ้าได้ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก เพราะเทพเหล่านั้นคิดว่าเราจะทำสักการะแก่พระสีวลีเถระ พระผู้เป็นเจ้าของเรา ปรากฏว่าตลอดระยะทางกันดารสามสิบโยชน์นั้น พระศาสดาและพระภิกษุได้อาศัยบุญของพระศิวลีโดยตลอด ฝ่ายพระเรวตเถระ ความจริงยังเป็นสามเณรแต่ที่เรียกว่าพระเถระเพราะท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อทราบการเสด็จมาของพระศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ จึงได้เนรมิตที่อยู่สำหรับพระภิกษุสงฆ์และที่ประทับของพระศาสดาด้วยฤทธิ์ของตน พระศาสดาประทับอยู่ที่นั่นเดือนหนึ่ง และได้ทรงอาศัยบุญของพระศิวลีในเรื่องอาหารบิณฑบาต อยู่มาวันหนึ่ง บรรดาภิกษุทั้งหลายที่มาพักอยู่ที่นั่น มีภิกษุชราสองรูป คิดติเตียนพระเรวตะว่า ภิกษุนี้รูปเดียวทำการก่อสร้างเสนาสนะมากมายอย่างนี้ จะมีเวลาบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไร วันนั้น พระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง ทรงทราบความคิดของภิกษุทั้งสองรูปนั้น เมื่อประทับอยู่ได้เดือนหนึ่งแล้ว วันที่เสด็จออกจึงทรงอธิษฐานให้ภิกษุสองรูปนั้น ลืมบริขารบางอย่างไว้ เมื่อเสด็จไปได้สักระยะหนึ่งก็ทรงคลายฤทธิ์ เมื่อภิกษุทั้งสองรูปรู้สึกตัวว่าลืมของไว้จึงรีบกลับไป จนถูกหนามไม้สแกตำเท้า และพบห่อสิ่งของแขวนอยู่ที่ต้นสแก ประจวบกับเวลานั้น พระเรวตเถระคลายฤทธิ์เช่นกัน เสนาสนะที่สร้างขึ้นด้วยฤทธิ์จึงพลอยหายไปด้วย เช้าวันใหม่ เมื่อพระศาสดาเสด็จกลับมายังบุพพารามแล้ว ภิกษุชราสองรูปก็ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแต่เช้า แล้วไปฉันข้าวต้มในเรือนของนางวิสาขา ผู้ถวายอาคันตุกะภัต นางวิสาขาถามถึงที่อยู่ของพระเรวตะว่ารื่นรมย์น่าอยู่หรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นตอบว่าลกไปด้วยไม้สแก มีหนามมากเหมือนที่อยู่ของพวกเปรต ต่อมาอีกครู่หนึ่ง มีภิกษุหนุ่มสองรูปมา นางวิสาขาถวายข้าวต้มแล้วถามถึงเรื่องที่อยู่ของพระเรวตะว่า ภิกษุหนุ่มสองรูปตอบว่า น่ารื่นรม ประดุจเทวสภาที่เนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ด้วยความที่นางวิสาขาเป็นโสดาบัน จึงเข้าใจในความเห็นที่แตกต่างของภิกษุสองพวกนั้นทันทีว่า พวกหนึ่งคงเห็นสถานที่เมื่อพระเรวตะเถระยังไม่คลายฤทธิ์ ส่วนอีกพวกหนึ่งคงเห็นเมื่อคลายฤทธิ์แล้ว นางคิดว่าจะทูลถามพระศาสดาเมื่อเสด็จมาให้แน่ใจว่าที่ภิกษุสองพวกที่มีความเห็นแตกต่างกัน ไม่ทราบว่าอย่างไหนถูกต้อง ซึ่งพระศาสดาตรัสตอบว่า อุบาสิกา จะเป็นบ้านหรือเป็นป่าก็ตาม พระอรหันต์อยู่ที่ใด ที่นั่นก็น่ารื่นรม หมายเหตุ พระศิวลีได้รับการยกย่องว่า เป็นเลิศในทางมีลาภมาก ด้วยอำนาจบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมมา พระพุทธองค์และหมู่ภิกษุ มักจะอาศัยบุญพระศิวลียามเดินทางไกลเสมอ